Life is good.
ถ้าจะเล่นแล้วจะยักคิ้วหลิ่วตาขนาดนี้เลยก็ สวัสดีครับ
Audio Zoom ค่ะ สามารถเลือกซูมและฟังเฉพาะเสียงที่เราต้องการได้ มีเสียงรอบข้างรบกวนยังไงก็ฟังได้ชัดเจนค่ะ
จากสัปดาห์ที่แล้วนะคะพอได้พูดถึงในเรื่องของลิขสิทธิ์และก็ Creative Commons กันไปค่ะ สัปดาห์นี้เราจะมาขอพูดต่อสักหน่อยค่ะ แล้วก็จะมาบอกวิธีในการหาผลงานที่ทำให้เราเนี่ยไม่ติดในเรื่องของกฎหมายลิขสิทธิ์ และก็นำไปใช้ได้อย่างสบายใจนั่นเองค่ะ แต่ก่อนอื่นขอแทรกด้วยเรื่องของ Creative Commons อีกสักนิดค่ะ ครั้งที่แล้วนะคะเราอธิบายถึงลักษณะของสิทธิ์ในรูปแบบต่างๆไปแล้ว แต่ยังขาดอีก สอง ตัวที่น่าสนใจค่ะ ซึ่งก็คืองานที่เป็น ซี ซี ศูนย์ ซึ่งภาษาอังกฤษนะคะเขาเรียกกันว่า No Rights Reserved ค่ะ หรือไม่สงวนลิขสิทธิ์นั่นเอง ถ้าเห็นเครื่องหมายนี้เมื่อไหร่นะคะ แสดงว่าเราจะเอางานชิ้นนั้นไปทำอะไรก็ได้ เพราะเจ้าของผลงานเขายกสิทธิ์ดังกล่าวให้ตกเป็นของสาธารณชนนั่นเองค่ะ อีกอันนึงนะคะที่คล้ายกันก็คือ Public Domain Mark ลักษณะนะคะสัญลักษณ์ของมันก็จะเป็นรูปตัว C ค่ะ ที่โดนขีดค่า แปลว่าเป็นชิ้นงานที่หลุดจากความคุ้มครองของกฎหมายลิขสิทธิ์และทรัพย์สินทางปัญญาแล้ว อย่างเช่น ภาพวาดหรือว่าวรรณกรรมต่างๆ ที่มีอายุเป็นร้อยๆปีค่ะ สำหรับการค้นหาผลงานที่เราสามารถนำมาใช้โดยไม่ติดปัญหาในเรื่องของลิขสิทธิ์นะคะ นอกจากเข้าไปที่ Google แล้วก็ตั้งค่าพิเศษอย่างที่เราได้บอกไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วค่ะ ยังมีเว็บไซต์อีกมากมายที่ช่วยเราในเรื่องนี้ได้อีกเยอะเลยค่ะ อย่างเช่นเว็บของ Creative Commons เองนะคะ โดยให้ไปที่ search dot creative commons dot org ค่ะ ด้านบนจะเป็นช่องให้เราพิมพ์พร้อมกับตัวเลือกให้เลือกว่าต้องการผลงานที่นำไปใช้เพื่อการค้า และผลงานที่นำไปดัดแปลงแก้ไขได้เอง จากนั้นก็เลือกรายการด้านล่างค่ะ เช่น ถ้าเป็นการค้นหารูปภาพก็จะมีทั้ง Flickr Photopea OpenClip Art Library Google Image และ Pixabay ค่ะ หรือถ้าเป็นดนตรีก็จะมี Jamendo ซี ซี Mixter และ SoundCloud ด้านวิดีโอก็จะมี YouTube ค่ะ ส่วนพวกที่รวมหลายๆสื่อ เช่นภาพ มัลติมีเดีย และก็วิดีโอนั้นนะคะ มีทั้ง Europeana Spin Express และ Wikimedia Commons กดเลือกเสร็จนะคะ ระบบก็จะพาเราไปที่เว็บต่างๆ ที่เราเลือกให้ทันที โดยผลลัพธ์ที่ได้นั้นก็จะตรงตามลักษณะสิทธิ์ที่เราต้องการค้นหาค่ะ ดังนั้นการนำสื่อต่างๆที่ค้นเจอไปใช้ต่อ ก็จะไม่มีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์อีกต่อไปค่ะ เว็บหนึ่งที่มีภาพสวยๆอยู่เยอะนั่นก็คือ Morphify ค่ะ คุณภาพระดับเดียวกับ Photostock ที่บางคนเนี่ยอาจจะต้องจ่ายเงินซื้อ แต่ที่นี่โหลดได้ฟรี หรือที่ photo dot com ก็โอเคค่ะ มีภาพเยอะมาก ระบบค้นหาภาพก็ดีด้วย ตัวเลือกในการค้นหาก็มีให้ จะหาเฉพาะภาพที่ใช้ทางการค้า หรือหาภาพตามแท็กก็ได้ บางแห่งเนี่ยก็จะรวมภาพเฉพาะทางเอาไว้ให้ด้วย เช่น animal photos dot info ที่มีเฉพาะภาพสัตว์ หรืออย่าง big photo dot com ที่รวมบรรดาภาพวิวทิวทัศน์ในสถานที่ท่องเที่ยวในประเทศต่างๆเอาไว้มากมายค่ะ โอ้โห เวลาจำกัดจริงๆเลยค่ะสำหรับสัปดาห์นี้ เอาเป็นว่าสัปดาห์หน้านะคะเราจะมาแนะนำในเรื่องของเสียงเพลง เสียงดนตรี แล้วก็ฟอนต์ที่มีให้เลือกมากมายแบบฟรีลิขสิทธิ์ อย่าพลาดนะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ